สวัสดีครับ กลับมาอีกรอบกับ CHAIDAYOFF นะครับ รอบนี้ยังอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ เป็นทริปเที่ยวกินเชียงรายนะครับ จะมีที่เที่ยวแล้วก็ที่กินที่ไหนบ้างเนี่ยรบกวนเพื่อนๆที่เข้ามาเนี่ยกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม Instagram ชัย underscore day off เพจ Facebook CHAIDAYOFF Traveler ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ ไปดูดีกว่ากับคลิปเที่ยวกินเชียงรายไป
กลับมาอีกรอบกับ CHAIDAYOFF รอบนี้ยังอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ Day สองวันนี้กำลังจะไปที่วัดร่องขุนนะครับ อยู่ห่างจากตัวเมืองเชียงรายเนี่ยประมาณ สิบ กิโลเมตรครับ ไม่ไกลเท่าไหร่ ถึงเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศวัดกันเลยนะครับ เป็นครั้งแรกเลยนะครับเนี่ยที่ชัยมาก่อนหน้านี้อย่าว่าแต่วัดร่องขุนเลยครับ ยังไม่เคยมาเชียงรายเลยนะครับ สวยประทับใจมากๆครับ วันที่ชัยไปวัดปิดนะครับ แต่ดูจากด้านนอกเนี่ยก็สวยมากๆเลย ช่วงไปออกสายหน่อยนะครับ ถ่ายรูปเล่นอยู่สักพักก็เริ่มหิว แถวนั้นร้านค้าก็ปิดเยอะครับ เดี๋ยวไปหาอะไรกินในเมืองกันดีกว่าครับ ไปเจอกันในเมืองเลยดีกว่าขี่กันต่อนะครับ รอบนี้เป็น city tour ก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าขี่เล่นกันในเมืองนะครับ เป็นคลิปเที่ยวกินครับ ตอนนี้กำลังจะขี่กลับเข้าไปในเมืองเชียงรายนะครับ แน่นอนนะครับ มาภาคเหนือ หิวแบบนี้ขอจัดข้าวซอยสักจานหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ตัวเมืองเลยดีกว่าป่ะ
ไปกินกันดีกว่าป่ะ
ถึงร้านข้าวซอยเรียบร้อยแล้วครับ ชื่อร้านอรรถรสนะครับ จะอยู่เยื้องๆกับตลาดป่ากอใกล้ๆกับสนามบินเก่าครับ ร้านนี้อาจจะไม่ใช่ร้านข้าวซอยที่คนเขาแนะนำเยอะๆในเชียงรายนะครับ เพราะว่าชัยก็เสิร์ชเอาง่ายๆในมือถือเลย เจอก็แวะเลยครับ แต่ว่ารสชาติเนี่ยไม่แย่เลยนะครับ อร่อยด้วยซ้ำ น้ำเข้มข้นนะครับ แล้วก็ไก่นุ่มมากๆครับ ตัวผักดองก็เปรี้ยวดีนะครับ กินสลับก็ตัดเลี่ยนดีครับ ดูจากลักษณะการกินก็รู้นะครับว่าหิว เอาจริงๆจะกินข้าวซอยที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่าภาคเหนือนะครับ แต่จริงๆแอบกินไม่หมดนะครับ เพราะว่าเติมพริกเยอะไปนิดนึงครับ เผ็ด ราคาก็ไม่ได้แรงมากนะครับ สั่งเป็นแบบพิเศษนะครับ ห้าสิบบาท ขี่กันต่อนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ตัวเมืองเชียงรายเหมือนเดิมนะครับ แน่นอนนะครับ ไปหาของกินต่อครับ ไม่ได้ไปเที่ยว จะว่าไปตัวเมืองเชียงรายเนี่ยก็น่ารักมากๆเลยนะครับ ไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็ตัวเมืองดูอบอุ่นดีด้วยครับ สถานที่ที่จะไปต่อไปเนี่ย เป็นร้านบัวลอยครับ ร้านนี้เนี่ยรีวิวเยอะนะครับ ไปดูกันดีกว่าครับว่ารสชาติเนี่ยจะสมคำล่ำลือไหม ไปถึงเรียบร้อยแล้วครับ ร้านบัวลอยป้าอ้วนมือถือนะครับ อยู่ใกล้ๆกับโรงแรมเวียงอินครับ ถ้าให้หาง่ายๆนะครับ เสิร์ชบัวลอยป้าอ้วนมือถือไปเลยดีกว่า
ป้าครับ ป้าชื่อป้าอ้วนเหรอครับทำไมถึงชื่อบัวลอยมือถืออะครับ
ไม่มีที่นั่งลูก
อ๋อไม่มีไม่มีที่นั่งเลยชื่อมือถือ อ๋อโอเค
ถือไปเลย
<laughs> ช่วงนี้เงียบไหมครับ
เงียบมาก
เงียบมากใช่ไหมครับน่ากิน อันนี้ป้าอ้วนนะครับ <laughs> ได้เรียบร้อยแล้วนะครับป้าอ้วนให้ฟรีนะ ใจดีมากเลย เปิดหกโมงถึงสองทุ่มนะ อยู่ตรงไนท์บาซ่านะครับ แต่ว่าไม่มีที่นั่งกินนะครับ เลยเป็นที่มาของชื่อบัวลอยมือถือ เมนูที่สั่งเป็นบัวลอยไอติมนะครับ เมื่อกี้แอบชิมไปละคำหนึ่งอร่อยดีนะครับ แต่แบบที่บอกนะครับว่าไม่มีที่นั่งกินก็เลยแบบเดินกินมาเลยดีกว่า ถ้าถามว่าอร่อยไหมเดี๋ยวมาดูกันดีกว่า
ตัวบัวลอยเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะครับ ตัวบัวลอยรสจืดแล้วก็กินกับไอติมรสหวานเข้ากันดีครับ ไปขี่กันต่อนะครับ ไปหาของกินต่อครับช่วงกลางคืน บรรยากาศกลางคืนของเชียงรายก็สวยมากๆนะครับ ยิ่งเปิดไฟตรงหอนาฬิกาเนี่ย ถ่ายรูปยังไงก็สวยครับ จริงๆที่คิดไว้เนี่ยถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวแล้วบรรยากาศหนาวทั้งเมืองเนี่ยน่าจะฟินน่าดู ยังไงก็ต้องมาอีกรอบแน่นอนนะครับที่นี่ จริงๆมีสถานที่ธรรมชาติเนี่ยที่ให้เที่ยวอีกเยอะนะครับเชียงรายแต่ว่าช่วงที่ชัยไปเนี่ยปิด แต่พูดถึงรอบนี้ยังไม่จบนะครับ ยังคงหาของกินกันต่อนะครับเป็นมื้อก่อนนอน มื้อเย็นนี้ไม่ได้มีร้านที่ตั้งใจจะไปนะครับ เดินเล่นอยู่ริมถนนแล้วก็หาของกินง่ายๆกันดีกว่าครับไป
ตอนนี้มืดแล้วนะครับ แน่นอนนะครับ เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันต่อดีกว่า อยู่เชียงรายที่เดิมนะ ตรงอยู่ตรงหอนาฬิกาเลยนะครับ อยากกินอะไรแบบปิ้งๆย่างๆนะ เดินกันต่อเรื่อยๆนะครับ ข้างหลังเป็นหอนาฬิกา ตรงนี้จะเป็นเหมือนตลาดนะ ที่ชัยเดินไปหา
เดินไปเจอร้านหม่าล่าอยู่ริมถนนนะครับ บรรยากาศก็แบบที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ วันที่ชัยไปเนี่ยมีคนนั่งกินอยู่ที่ร้านเนี่ยพอสมควรนะครับ ก็เลยตัดสินใจซื้อมากินที่ห้องดีกว่าครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องดีกว่าครับไป
ตอนนี้นะครับชัยก็กลับมาที่ห้องเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากที่ตอนบ่ายเนี่ยไปกินไอติมมือถือมานะครับ ตอนเย็นก็เลยจัดของเผ็ดนิดนึงนะ แต่ว่าบอกไปก่อนนะครับว่าตอนนี้อยู่ในหน้าประตูห้องน้ำนะครับ เพราะว่าในห้องเนี่ยโรงแรมเนี่ยไฟน้อยนะครับ มืดถ่ายไม่ได้นะ แต่อันนั้นไม่ใช่ประเด็นนะครับ ประเด็นก็คือมื้อเย็นของเรานะครับ มื้อนี้อยากจะกินอะไรแบบให้มันรสจัดนิดนึง เลยจัดมาล่ามาทั้งหมด สิบเอ็ด ไม้นะครับ ซื้อ สิบ แถมหนึ่ง ร้านอยู่ใกล้ๆกับโรงแรมนั่นแหละ เพราะว่าที่ร้านคนเยอะนะครับ ก็เลยไม่อยากจะนั่งกินที่ร้านนะ ซื้อมากินที่โรงแรมดีกว่าเดี๋ยวไปดูทั้งหมด สิบเอ็ด ไม้กันดีกว่า ไม้แรกนะครับ จะเป็นไก่ แล้วก็มีปูอัดนะครับ แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรวะ อันเนี้ย เอ่อ เขาเรียกว่า นึกออกแล้วครับ กระเจี๊ยบ <laughs> สั่งมาแค่สามแบบนะครับ เพราะว่าชัยไม่กินหมูไม่กินเนื้อนะ ไม่กินเครื่องในด้วย เลยกินได้แค่นี้แหละ ก่อนนอนปะ อืม เผ็ดไก่ อืม เผ็ด มันจะมียืดๆด้วยนะกระเจี๊ยบอ่ะ ต่อไปนะครับ ไก่คู่ อืม อันนี้เป็นกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบเวลาถ้ากินแบบว่าไม่ได้แบบผ่านความร้อนมันจะกรอบนะ ถ้าผ่านความร้อนอ่ะมันก็จะนิ่มๆ ต่อไปก็เป็นปูอัดคู่นะครับ โอ้ย โอ้ย อันนี้เป็นแซลมอนนะครับ หม่าล่าแซลมอน อันนี้ชิ้นสุดท้ายแล้วครับ
เป็นไงบ้างครับกับทริปเที่ยวกินเชียงราย ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ ฝากกดกระดิ่งแล้วก็แชร์ด้วยนะครับ สำหรับรอบนี้ชัยขอตัวไปนอนก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ